ทำไมฉันจะต้องมานั่งปรับคอนเทนต์ให้มันอ่านง่ายในโซเชียลมีเดีย ตัวหนังสืออ่านยาก อ่านไม่เข้าใจ
อืม
อธิบายไม่เข้าใจ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ผ่านมาหนึ่งนาทีกว่าแล้วนะครับ คุณยังไม่เข้าเรื่องเลยอะ
ยังไม่รู้อะไรเลย
เชี่ย คอนเทนต์เราไม่ดีเหรอวะ
อืม
เราค่อยๆทำแต่ละอันให้เก่ง แล้วเราค่อยๆขยายไปสู่สิ่งใหญ่ๆ หลังจากนี้มากกว่า
อืม ในวัยเด็กของเราทุกคนค่ะ อาจจะเคยมีความฝันว่าอยากเป็นอะไร โตขึ้นมาเราอยากทำอาชีพอะไรค่ะ ซึ่งเอ๊ะคนหนึ่งรวมถึงหลายๆคนเลยน่าจะเคยฝันอยากเป็นอาชีพนี้ค่ะ นักข่าว วันนี้เราอยู่กับเขาแล้ว คุณต๋า Brickinfo สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะขออนุญาตเรียกว่าพี่ต๋าละกัน
ได้ครับผม
โอเคค่ะ อยากอยากให้พี่ต๋าแนะนำตัวหน่อยค่ะ ว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ ได้ครับ ก็ชื่อจริงชื่อนพฤทธิ์กมลสุวรรณนะครับ ชื่อเล่นชื่อตา ก็จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเนชั่น ก็คือเนชั่นที่แบบเป็นช่องเนชั่นเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเด็กๆฝันอยากที่จะเป็นนักข่าว แล้ววันนี้ก็เลยเป็นเจ้าของสำนักข่าวของตัวเองชื่อว่า Brickinfo นะครับ
อืม ค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้แล้วเนาะ หรือหลายๆคนก็อาจจะแบบ
บ้าง
เอ๊ะชื่ออะไร
เห็นเห็นผ่านตาบ้างแหละ แต่อาจจะจำไม่ได้
อ่า โอเค แต่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเผื่อใครจะได้ไปกด
ครับ
follow page เอาไว้ในวันนี้นะคะ
ได้ กดทีเดียวนะ อย่ากดสองที
สามทีเลย สี่ที <laughs> โอเคค่ะ อยากให้พี่ตาแบบเล่าหน่อยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักข่าวอะคะ
ครับ จริงๆย้อนกลับไปตอนเด็กมี มีความฝันอยู่สามอัน
ค่ะอย่างแรก
ก็คือ อันแรกเนี่ยอยากเป็นนายกที่เป็นนายพล เราเห็นตัวอย่างกันแล้ว
ตอนนี้อาจจะรุ่งนะถ้าเป็น <laughs> ค่ะ
อ่า เป็นไปได้หรือเปล่า <laughs> ส่วนอันที่สองก็คืออยากเป็นนักออกแบบเลโก้
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามคืออยากเป็นนักข่าว อยากอยู่หน้ากล้อง อยากแบบรายงานสด
อืม
แต่ว่าพอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่าตัวอย่างที่หนึ่งเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ซึ่งรุ่ง <chuckles>
เป็นคำถามที่ดี
<laughs> โอเค
ส่วนตัวอย่างที่สองเนี่ยย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนี่ยเราก็พยายามหาเส้นทางว่าเฮ้ยถ้าอยากถ้าเราอยากเป็นนักออกแบบเลโก้เนี่ยเราจะต้องเรียนอะไรวะ
ค่ะ อืม
สรุปไปไปมาๆอ๋อฉันต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะฉันต้องเรียนสายวิทย์คณิต
อืม
แล้วก็ออกไปเป็นวิศวะเพื่อเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์
ค่ะ
บอกตามตรงเลยว่าเกลียดตัวเลขมากที่สุดในโลก
อา
ถ้าให้ย้อนกลับไปก็คือเกลียดการเรียนฟิสิกส์
ค่ะ
เกลียดการคำนวณเพราะฉะนั้นสองความฝันแรกเป็นไปไม่ได้
ดับฝันเลย
ก็ไม่เชิงแต่ก็เป็นไปได้ยากมากๆ
แล้วตอนนี้อะพอเป็นไปได้ไหมคะ?
คิดว่าอยาก
ยังอยากไปอยู่
อ่ะอ่ะ แต่นายกที่เป็นนายพลอาจจะเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> โอเค
<laughs> แต่นักออกแบบเลโก้อาจจะเป็นไปได้
ค่ะแต่ความฝันที่
<laughs> แล้วสุดท้าย
สาม
เอ่อสุดท้ายก็เลยมาเป็นนักข่าวเพราะว่าตอนคือตอนเด็กๆมันมันมีเหตุการณ์ในวันๆก็คือเหตุการณ์ที่เครื่องบินชนตึก
ค่ะ อืม
World Trade Center ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอยู่จุดนั้นว่ะ
ค่ะ อืม
เราอยากเป็นคนที่รายงานหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นั้นให้ให้ คนรุ่นหลังหรือแม้กระทั่งผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านน่ะได้รับรู้ว่าเฮ้ย เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นณเวลานี้มันมีอะไรก็เลยสุดท้ายเลือกมาเป็นนักข่าวแล้วก็ ในระหว่างทางก็เลือกที่จะแบบ หาเวของตัวเองเพื่อให้เราเป็นนักข่าวที่ที่ที่เก่งขึ้นหรือแม้กระทั่งเป็นนักข่าวที่มีความสามารถหลากหลายเพราะ คุยกันตามตรงถ้าหากเราเป็นนักข่าวเนี่ยเราฟรีแลนซ์อะไรได้บ้างณเวลาที่เราเรียนนึกออกว่า
ค่ะ
เราไปฟรีแลนซ์นักข่าวเขาก็คงไม่จ้างเราเพราะฉะนั้นเราก็พยายามหาทักษะอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนักข่าวนักข่าวเป็นอะไรบ้างถ่ายรูปได้ไหม
อืม อืม อา
อ่าถ้าเราอยาก
กราฟิกด้วยนะ
เออถ้าเราอยากมีช่องของตัวเองตอนเด็กอยากมีช่องทุกคนอยากมีช่องของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราอยากมีช่องของตัวเองเราต้องหัดทำกราฟิกหรือเปล่า
อืม
สุดท้าย ตอนม สี่มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่ Channel V
อืม
Channel V Thailand นะครับแล้วก็พอ
ค่ะ
กำลังจะจบม หกในระหว่างนั้นเนี่ยก็หัดทำ After Effects นะครับหัด
อืม
ตัดต่อตอนนั้นใช้ Sony Vegas แล้วก็ต่อมาใช้ Adobe Premiere
อืม
หัด หัดใช้ Illustrator
ซึ่งเป็นชื่อโปรแกรมที่ไม่คุ้นในยุคนี้แล้วนะ
เฮ้ย บ้าน่ะเอาใหม่ณสมัยนี้เรียก
<laughs>
Canva
โอเคค่ะ <laughs>
เรียก Canva เรียก Photopea
โอเค อา
เออ ซึ่งซึ่งตอนระหว่างนั้นก็คือหัดหัดเรียนมาเรื่อยๆแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่ชายพี่ชายพี่สะกดจิตว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติทุกคนมาเริ่มต้นฝึก ฝึกทักษะต่างๆตอนปีหนึ่งถ้าเราเริ่มก่อนแปลว่าเรามีเวลาล้มลุกคลุกคลานก่อน
ค่ะ
ถ้าสังเกตเริ่มตั้งแต่มสามมสี่เลยนะแล้วก็เติบโตมาแปลว่าถ้าหากทุกคนเริ่มศูนย์ที่เริ่มเริ่มจุดแรกอ่ะก้าวแรกก็คือเบอร์ศูนย์เนี่ยที่ปีหนึ่งมหาลัย
อืม ค่ะ เรา
ตาเริ่มศูนย์ที่มสี่มสามมสี่แปล
ม. สี่ เราก็จะเริ่มเร็วกว่าคนอื่นสามปี
เราเออเราเริ่มเราเราจะได้รู้ปัญหาต่างๆในการคือโอเคณเวลานั้นเรายังไม่มีประสบการณ์การทำงานใช่ป่ะอย่างน้อยเรามีประสบการณ์การใช้เครื่องมือต่างๆได้ได้เร็วกว่าคนอื่นก่อนคนอื่นมันก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นแบบเนี้ยฮะ
ค่ะ โอเค แล้วหลังจากที่เราได้มาลองทำ ยังเป็นเหมือนสิ่งที่เราคิดอยู่ไหมคะ?
ก็ โลกมันเปลี่ยนไปเร็ว
<chuckles>
เอาเอาจริงๆณเวลาณปัจจุบันเนี่ยประสบการณ์การทำข่าวอยู่ที่ประมาณสักแปดปี
ค่ะ
คือมีมีช่วงฝึกงานด้วยอะไรพวกเนี้ยนะ ตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาโลกมันเปลี่ยนไปแบบ
เร็วมาก
ไม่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 ใช่แค่อย่างนี้ด้วยมันอย่างนี้เลยอ่ะมันหมุน
มันพลิกเหรอคะ? โอเค
อย่างนี้เลยอ่ะ
<chuckles> มันไปเร็ว
คือแบบ
แล้วก็หน้ามือหลังมือ
มัน ไป เป็นหลังอย่างอื่นด้วยแหละ
โอเค <chuckles>
<laughs> แต่ว่ามันคือคือมันเร็วเร็วจนแบบ
ค่ะ
แม้กระทั่งเราเอง ก็เกือบจะปรับตัวไม่ทัน
อืม
แล้วทุกวันนี้เราก็ยังต้องปรับอยู่ด้วยเผลอๆอัดรายการนี้จบก็ต้องปรับอีกแล้ว
อื ม เราก็ ค่ะ
เพราะว่าคือย้อนกลับไปนะวันที่จบการศึกษามา
อืม
ตอนนั้นเรา ตอนนั้นหลาย ๆ องค์กรพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Digital Disruption
ค่ะ
Digital Disruption ก็คือการเข้ามาของโลกดิจิทัลที่ทำให้เราอะต้องปรับตัว ตอนนั้นไม่มีใคร get หรอกว่าเฮ้ยมันจะดิจิทัลยังไงวะ ดิจิทัลจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหนังสือพิมพ์ยังไง
อืม
ดิจิทัลจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกิจแบบเซ็นทรัลแบบเอ่อเดอะมอลล์ยังไง สุดท้ายพอโควิดเข้ามา
ชัดเจนค่ะ
คูณสิบ Digital Disruption แรงคูณสิบ โอเคนะเวลานั้นห้างห้างต้องปิดตัวลงไปเลย
อืม
ทุกอย่างที่เป็น physical เป็นศูนย์
ไปหมด
ใช่ แล้วใครที่ใครที่ไม่หัดโลกดิจิตอลเลยอะไม่หัดแบบหัดใช้ซูมหัดตอนนั้นมีแอปเป๋าตัง
ค่ะ อืม
ก็คือชีวิตนี่
พังทลายอยู่นะตอนนั้น <chuckles>
ใช่ เพราะฉะนั้นมันเลยมันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเลยกลายเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวแล้วมันมันจะเร็วและแรง หลังจากนี้มันจะเร็วและแรงกว่าเดิมเยอะมากๆอืม
โอเคค่ะกลับมาอีกนิดหนึ่งกลับไปช่วงนั้นที่แบบพี่ต๋ายังมีความฝันของการเป็นนักข่าว
อา ครับ
มี idol ไหมคะ มีคนที่เราอยากเป็นไหม หรือว่าคนนี้แหละคืออาจจะเป็นแรงจูงใจหนึ่ง นอกจากเหตุการณ์ที่เราอยากเป็นคนรายงานหน้าประวัติศาสตร์แล้วเราอยากเป็นแบบคนนี้
อืม ครับ
เรามีคนนั้นไหมคะ?
จริงๆตอนเด็กอยากมีมี idol อยู่ จริง ๆ ตอนเด็กมี idol อยู่ก็คือพี่กิตติสิงหาปัตย์
อืม ซึ่งจริง ๆ ทุกวันนี้ก็อาจจะเป็น idol ของน้อง ๆ หลาย ๆคนอยู่ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ พี่กิตติสิงหาปัตย์พี่สรยุทธ์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยคนนี้เป็นอาจารย์ผมด้วยก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่น
อืม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยโลกหมุนเวียนด้วยข่าว เขาเขาเป็นคนข่าวโดยเฉพาะเลยถ้าปัจจุบันเนี่ยสรยุทธ์เราจะเห็นบ่อย
ค่ะ จริง
พี่ยุทธเนี่ยจะเห็นบ่อยก็คือเพจกรรมกรข่าวสังเกตว่า
ๆค่ะ อืม อัปเดตไวมาก
ทุกวันทั้งวัน
ค่ะ วันหนึ่งหลายร้อยโพสต์อยู่นะ
แล้วก็ ถ้าดูดูทีวีด้วยอ่ะ แกก็ไม่เคยจากหน้าจอเราไปไหนนะ
อือค่ะ หรือจริง
แล้ว
ๆ แกมีมากกว่า หนึ่ง คน เป็นไปได้ไหม?
เป็นไปได้
<laughs>
จริงๆก็ก็คิดว่าแกคงมีทีมแอดมินแหละ
เออค่ะ
แต่ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยคนข่าวจริงๆเป็นยังไง ดูอย่างคุณสุทธิชัย ถึงแม้แกจะออกจากเนชั่นไปแล้วแกก็ยังวนเวียนอยู่ในในแวดวงข่าว
ค่ะ สายข่าว
แกก็ยังเอ่อเป็นนักข่าวที่อายุเจ็ดสิบกว่า
แต่ยังรายงานข่าวได้เปราะเลยนะ
เออแล้ว
แล้วก็ยังทันโลกด้วย
ใช่ แล้วแกปรับตัวจนกระทั่งมี เอ ไอ สุทธิชัยหยุ่นน่ะ อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยมันก็เลยเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจของเราอย่างหนึ่ง แต่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือทั้งสามคนนี้เขาเติบโตมาในยุคที่โลกดิจิตอลยังไม่รุนแรงเท่านี้
ค่ะ
พื้นที่โอเค พื้นที่ณเวลานั้นนะมันอาจจะมีน้อย มีทีวีแค่ สามห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ Nation ที วี แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเราเอาประสบการณ์บางอย่างของทั้งสามคนนี้มา
ค่ะ ใช้ในปัจจุบัน
มาใช้ในปัจจุบันได้
ไม่
แต่ไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะอา
นะครับ
อันนี้อาจจะเป็นความท้าทาย
อืม
ในโลกยุคใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อค่ะ
ใช่
อา อยากให้พี่ต๋าอธิบายถึง Brickinfo หน่อยค่ะว่าคืออะไร
ครับ
เผื่อคุณผู้ชมจะได้รู้จัก
อืม
Brickinfo มากขึ้นค่ะ
ครับ ถ้าคุยกันตามตรงแล้ว Brickinfo เนี่ย มันเป็นรายการ YouTube เล็กๆ รายการหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันสิบ ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นก็คือมสอง
อืม
อ่า แล้ว
เอ๊ะสิบ ขวบค่ะพี่ต๋า
อุ๊ยตายแล้วรู้อายุเลยอ่ะ ขนลุก <laughs> ก็คือเป็นรายการที่อยู่ตอนที่ที่ทำตอนมสองใช่ไหมตอนนั้นมันมีรายการเลโก้ต่างประเทศ
<laughs> โอเคค่ะ ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะมีรายการเลโก้เป็นของตัวเองสักหนึ่งรายการอะที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยให้คนไทยดูอะตอนนั้นก็เลยตั้งชื่อรายการว่า
อืม ค่ะ
Brick Information
อืม
เพราะว่าเราใช้คำว่าเลโก้ตรงๆไม่ได้มันเป็นเครื่องหมายการค้า
ค่ะ
ก็จะเป็น Brick ที่หมายถึงไอ้เจ้าตัวต่อเลโก้อะแล้วก็ตามด้วยคำว่า information
อืม Information ค่ะ
เราอยากเป็นรายการที่แนะนำเรื่องตัวต่อเลโก้พาไปดูบ้านนักสะสม ซึ่งตอนนั้นก็ทำกับเพื่อนๆอีกสองคนแล้วก็สนุกสนุก
อืม
มาก แต่ว่าพอเวลาผ่านไปสิ่งหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเลโก้มันเป็นของสะสมของเล่นที่ราคาสูงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนตอนนั้นเนี่ยเลโก้ถูกจัดอยู่ในหมวดสินค้าฟุ่มเฟือย
ตอนนี้ด้วยหรือเปล่าคะ?
มัน ก็ขึ้นอยู่กับมุมมอง
โอเคค่ะ
แต่ที่แน่ๆ
<chuckles>
พอมันจัดอยู่ในสินค้าหมวดสินค้าฟุ่มเฟือยมันจะโดนภาษีของฟุ่มเฟือยด้วย
ค่ะ
ราคามันก็เลยสูงกว่าปกติ แล้วนึกภาพตอนเด็กเราจะบินไปซื้อที่ฮ่องกงบินไปซื้อที่ออสเตรเลียเนี่ย
เป็นไปได้ยากนิดหนึ่งเนาะ
เป็นไปได้ยากมาก เพราะฉะนั้นก็เลยช่วงประมาณสักมสี่มห้าเนี่ยก็เริ่มเฟดเฟดลงบ้างจนกระทั่งพอมามหาวิทยาลัยขึ้นมหาวิทยาลัยก็ไปเจอพี่คนนึงเขาเอ่ออยากทำโปรเจกต์ร่วมกัน
ค่ะ อืมๆ อืม
อยากทำโปรเจกต์ร่วมกันก็คือตอนนั้นเนี่ย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เขามีไลฟ์ที่ถ่ายไม่ถูกใจแฟนเลย
อืม
ก็เลยรวมตัวกันรวมแก๊งกันเพื่อที่จะทำบันทึกการแสดงสดของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ให้
ค่ะ
ให้หลายๆคนเห็นว่า เอ้ย จริงๆมันทำดีได้นะ มันมีคนติดตามเนี่ย เราทำออกมาให้ดูดีได้นะ
อืม
สุดท้ายก็เลยทำออกมา แล้วก็เริ่มค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นอยู่มหาลัยแล้ว พออยู่มหาลัยปุ๊บเนี่ย เราเรียนเรื่องข่าว เราอยากเป็นเรื่องข่าว เราก็เลยปรับ Brickinfo เนี่ย
อืม
ให้มาเกี่ยวข้องกับข่าวมากขึ้น เราเปลี่ยนนิยาม
อา ค่ะ
เราเปลี่ยนนิยามจากคำว่าไอ้ brick ที่เป็นเลโก้เนี่ย เป็น brick ที่หมายถึงก้อนอิฐก้อนหนึ่ง ก้อนอิฐหลายๆก้อนที่ถูกก่อขึ้นมาเป็นบ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ
เราเปรียบเทียบประเทศไทยเป็นบ้านหลังหนึ่งถ้าก้อนอิฐเหล่านั้นไม่ได้ถูกดูแลมันอย่างดีหรือไม่ได้ถูกพอยต์ว่าเฮ้ยอิฐก้อนนี้มันพังอยู่นะ
อืม
แล้ววันหนึ่งอิฐแต่ละก้อนมันพังลงไปเรื่อยๆอ่ะ
มันก็จะถล่มค่ะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าจากเดิมที่จุดเริ่มต้นจากรายการเลโก้มันก็เลยถูกเปลี่ยนมาเป็นสำนักข่าว
Brickinfo ในทุกวันนี้
ถูกต้องครับผม
โอเคค่ะ แล้วช่วงแรกล่ะ การวางแผน เพราะว่าจริง ๆ แล้วการที่เราจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง เราอาจจะต้องมีการวางแผนแล้วว่า
อืม
เราอยากเห็น Brickinfo ในเวอร์ชันแบบ Final Version เป็นแบบไหนตอนที่เราเริ่มต้นเป็นแบบไหนคะ?
อืม จริงๆความฝันวัยเด็กพอพอเราเลือกที่มาเป็นนักข่าวใช่ไหมเราก็มีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ก็คือเราอยากเป็นรอยเตอร์เวอร์ชันเมืองไทยอ่ะ
ใหญ่มาก <chuckles>
เออสำนักข่าวรอยเตอร์เวอร์ชันเมืองไทยเราอยากเป็น เอ พี เวอร์ชันเมืองไทยอ่ะ
ค่ะ
เออซึ่ง ณเวลานั้นเราก็ฝันแล้วเราก็ค่อยๆทยอยทำแต่ว่าจุดแรกเริ่มที่เราทำอ่ะเราเริ่มจากความสนุก
อืม
เราสนุกที่ได้ทำข่าวพี่ๆแต่ละคนที่มาร่วมกันทำอ่ะสนุกที่ได้ไปเจอศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบสนุกที่ได้เห็นศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบโด่งดังเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอย่างพี่ในทีมคนหนึ่งเขาก็ดูเรื่องศิลปินไอดอลเขาได้เห็นน้องๆที่เขารู้จักเติบโตขึ้นมาเป็นศิลปินที่มีคนติดตามเป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ดาราที่ออกบน
มีชื่อเสียงแล้ว
ออกบนละครเป็นดาราที่ได้แสดงบนละครหรือแม้กระทั่งพี่อีกคนหนึ่งที่เขาดูแลศิลปินเกาหลีและซีรีส์วายได้เห็นศิลปินที่ตนเองชื่นชอบอ่ะเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีแฟนคลับกรี๊ดได้ไปใกล้ชิดได้ไปสัมภาษณ์เขาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ความสุขของแต่ละคนอ่ะมาจอยร่วมกันเป็น
ค่ะอืม อืม อืม
Brickinfo
ซึ่งพอเราเอาความสุข ความชอบเรามาเป็นงาน มันเครียดไหมคะ?
เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง <laughs> แต่ใดๆก็คือพอชีวิตเราเติบโตขึ้นน่ะมันก็มีความเครียดผสมอยู่แล้วแหละแต่ก็เราแค่บริหารจัดการมันว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้ไอ้ความชอบของเราอ่ะมันยังชอบอยู่
<laughs> อืม อืม
คือคือถ้าถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆก็คือเราทำก็อยากทำอ่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราต้องปรับอีกนิดนึงก็คือใช่เราอยากทำแล้วมันหารายได้ได้หรือเปล่า
อืม อืม
มันมันสร้างประโยชน์อื่นๆกับเราให้ได้หรือเปล่าซึ่งอันนี้มันมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตขึ้นที่เราจะต้องคิดมากขึ้นแล้วพอเราเติบโตใช่ไหมสมมติเป็นตัวมาริโอแล้วกันตัวเล็กๆเราก็จะเห็นมุมมองแค่เล็กๆของเราแต่พอเราโตขึ้นเราสูงขึ้นเราเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นเราก็จะปรับตัวกับโลกนี้ได้มากขึ้น
ค่ะ อืม ซึ่งยากมากเลยนะคะเรื่องนี้
แอบยากนิดหนึ่ง
แอบถามดีกว่าว่าพี่ต๋ามีวิธีการจัดการยังไงบ้างเอ่ย
ครับ เอาจัดการเรื่องไหนก่อน
กับเรื่องนี้ เรื่องความชอบที่เราต้องแบบมาหารายได้ เพราะจริงๆมันเครียดอยู่นะ กับการที่เคยมีหลายคนบอกว่าอย่าเอาสิ่งที่เราชอบมาทำเป็นอาชีพ
ใช่ อืม อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเครียดจนทำให้เกิด depress ในทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ย
อ่า
แอบถามว่าพี่ตามีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
เราต้องจัดลำดับความสำคัญมันก่อนแล้วก็คือคือเวลาบางทีเวลาเราใช้ชีวิตไปใช่ป่ะแล้วเราก็จะไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเราเดินผิดทางอยู่หรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าเราเดินตรงมันตลอดเวลาใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยหรือบางทีเราถูกกระแสข่าวคือข่าวมันเกิดขึ้นทุกวันเนาะแล้วเราทำข่าวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะหลงอยู่กับกระแสข่าวกระแสข้อมูลบางทีเราแค่แบบเอ้ยหยุดก่อนแป๊บนึงขอตั้งสติแป๊บนึงแล้วก็ถอยออกมาดู
ค่ะ อืม ดู back to basic
ถอยออกมาดูว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วเป้าหมายเราคืออะไรเป้าหมายเรายังคงเดิมหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ใช่ แล้วเป้าหมายเราคืออะไร
อืม
แต่ถ้าเป้าหมายเรายังคงเดิม พี่อยากเป็นรอยเตอร์เวอร์ชันเมืองไทย
ค่ะ
แล้ว way ที่จะทำให้ไปได้อะกับสถานการณ์ปัจจุบันอะทำยังไงดี เมื่อก่อนเรามีเป้าหมายใหญ่สูงสุดอันเดียวคือเราอยากเป็นรอยเตอร์เมืองไทย เพราะฉะนั้นเราก็ไปทางนั้นเลย แต่ว่าพอวันที่โซเชียลมีเดียมันมันเริ่มมีบทบาทในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น TikTok เข้ามา Instagram Reels เข้ามา มันทำให้เราต้องปรับตัวว่า เฮ้ย คุณจะเปิดมาด้วยข่าว mass ข่าวแบบลุงพล ลุงพลป้าแตน
ไหวไหม
ข่าวแบบ ครูปรีชาอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณมีนักข่าวพอที่ไปสู้กับเขาป่ะ
อืม
คุณมีงบพอที่ไปสู้กับไทยรัฐอมรินทร์ป่ะ ที่เขามีเงินเป็นแบบร้อยล้านพันล้านอ่ะ เราไม่มี เพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
เราต้องย้อนกลับมาว่า เอ้ย งั้นเรามาหาจุดที่เราเก่งก่อนดีกว่า
ค่ะ
พี่คนย้อนกลับมาจุดแรกก็คือ พี่คนหนึ่งเก่งเรื่องศิลปินไอดอล พี่คนหนึ่งเก่งเรื่องศิลปินเกาหลี
ค่ะ
เราเก่งเรื่องข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
เอามารวมกัน
เราค่อยๆทำแต่ละอันให้เก่ง แล้วเราค่อยๆขยายไปสู่สิ่งใหญ่ๆ หลังจากนี้มากกว่า
อืม โอเคค่ะ
จัดลำดับความสำคัญแล้วก็ตั้งสติให้ดี
อืม ซึ่งยากนะ ตั้งสติก็ยากแล้วนะคะ
ใช่ใช่สติสติจงมา
โอเค เรากลับมา Brickinfo บ้างดีกว่าค่ะสำหรับตอนนี้
ครับ
Channel Brickinfo มีทางไหนบ้างคะ
ตอนนี้มีเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ brick info tv dot com Facebook ชื่อ Brickinfo Channel แล้วก็ Facebook อีกอันหนึ่งชื่อ Brickinfo News มี Facebook เยอะมาก แต่ว่าต้องการแยก
ค่ะ
category
อืม
เมื่อกี้มี Brickinfo Channel Brickinfo News แล้วก็
ค่ะ
Brickinfo Idol Brickinfo Idol นี่สำหรับข่าวศิลปิน Idol โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ Instagram กับแพลตฟอร์ม X
อืม
มี TikTok ด้วย
อุ๊ยหลายแพลตฟอร์ม
ซึ่ง ตอนตอนนี้กำลังกำลังปรับกลยุทธ์ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเน้นเน้นคลิปยาว คลิปสกู๊ปหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับตอนนี้
ค่ะ เดี๋ยวนี้คนไม่ดูแล้วนะ คลิปยาวอะ
ใช่ ใช่ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคลิป ห้าสิบเก้า วินาที
ไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วย เป็น gimmick เปล่าคะ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยใช่
หรือเลขมงคลหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งด้วย
<laughs>
ห้ามีความสุขเก้าก็คือก้าวหน้า
โอเคค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น แต่ว่าคือพอมันเป็น ห้าสิบเก้า วิมันในจริงๆในเชิงเทคนิคอ่ะมันจะมีความนิดหน่อยของแต่ละแพลตฟอร์มก็คือสมมุติเราตัดวิดีโอที่ หนึ่ง นาทีเป๊ะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
เลยนะ บางแพลตฟอร์มมันก็จะนับเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเพราะ
ค่ะ
frame rate เราไม่เท่ากันหรือใดๆก็ตามนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำ ห้าสิบเก้า วิไว้กัน safe safe แล้วก็จริงๆแล้วเทรนด์เทรนด์ที่เห็นตอนช่วงเริ่มทำ
อืม อืม
ห้าสิบเก้า วิแรกๆ ก็คือต้นปีที่ผ่านมาแพลตฟอร์มชอบคลิปสั้นมากขึ้น
อืม
ก็เลยก็เลยปรับทุกอย่างมาเป็น ห้าสิบเก้า วิก็มีลองผิดลองถูกหลายอย่างอยู่ แต่ก็มีประสบความสำเร็จบ้าง มีปรับแก้บ้างนิดหน่อยก็เป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม แล้วความคาดหวังของแต่ละแพลตฟอร์ม เพราะว่าจริง ๆ เรามีหลายแพลตฟอร์มเลย
อือฮึ
รวมถึงบางแพลตฟอร์มมีหลายเพจด้วย
อืม
เรามีความคาดหวังของแต่ละแพลตฟอร์มยังไงบ้างไหมคะพี่ตา
จริงๆเราคาดหวังว่าโอเคมันก็เป็นปกตินะ เราคาดหวังว่ามันจะมียอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวเยอะ
ค่ะ อืม
มันจะสร้างรายได้ให้เราเยอะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วคาดหวังว่า ในแต่ละแพลตฟอร์มอะคอนเทนต์ที่เราทำมันจะส่งถึง target เป้าหมายของเราได้จริงๆ อย่างอย่างของ Facebook ที่เป็นโซเชียลมีเดียล่าสุดก็คือหลังๆเริ่มเริ่ม get ละ คือตอนเป็นนักข่าวธรรมดาจะไม่
อืม
get ว่าแบบทำไมฉันต้องมานั่งทำ seeding ทำไม seeding ก็คือการเอาคอนเทนต์ไป feed ในกลุ่มต่างๆ
ค่ะ อืม
ทำไมฉันจะต้องมานั่งปรับคอนเทนต์ให้มันอ่านง่ายในโซเชียลมีเดียพอหลังๆเริ่มทำเริ่ม get แล้วว่า เฮ้ย
มันต้องเป็นประมาณนี้
ใช่ มันต้องปรับคอนเทนต์ต่างๆ ให้ให้ตรงถูกจริต
ค่ะ
คนแต่ละแพลตฟอร์มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น TikTok เนี้ย ถ้าเราเอาความรู้จ๋าเข้าไปเลย คนก็อาจจะดูบ้างแต่ดูไม่เยอะ
อืม
แต่ถ้าเราใส่ความสนุกเข้าไป คนก็จะเริ่มดูละ ใส่ใส่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย คือคือตาเป็นคนที่ไม่ตึงโป๊ะ
ค่ะ
ไม่ฮาแบบไม่ฮาแบบพี่แจ๊สชวนชื่น
โอเค ค่ะ
แต่เราฮาแต่เรามีความตลกแบบ
ตลกนิ่งเหรอ?
<laughs> ยิ้มมุมปากอะ
โอเค
<laughs> อะไรแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ความความตลกเบาๆ ความจิกกัดสังคมเบาๆ เพื่อที่จะให้ให้คนดูเห็นว่า เอ้ย นี่แหละ คือตา Brickinfo นี่แหละคือ Brickinfo นะครับ
อืม แล้วถ้าพอเราใส่แบบนี้เข้าไปอะ เราเคยเจอคอมเมนต์ที่แบบเขาไม่ชอบไหม หรือว่าเรามีผลกระทบ มีปัญหาอะไรจากคนที่เขาไม่ชอบแนวทางของเพจ หรือการนำเสนอข่าวของเราบ้างไหมคะ?
ณเวลานี้ยังยังไม่ค่อยเห็น แต่ว่าจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้คือคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำ
อืม
Brickinfo เต็มตัวนะก็ทำอยู่หลากหลายสำนักข่าว
อืม
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่าโลก TikTok มันเป็นยังไงนะ
ค่ะ
คือคำว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือสองปีที่แล้วเองนะ ไม่เข้าใจว่าโลก TikTok มันจะต้องเล่ายังไง แล้วพอทำจริงมีคอมเมนต์นึงบอกว่า ผ่านมาหนึ่งนาทีกว่าแล้วนะครับ คุณยังไม่เข้าเรื่องเลยอะ
ยังไม่รู้อะไรเลย <chuckles>
เราก็เลยแบบได้
ค่ะ
ได้เปิดมาเข้าเรื่องเลยอะไรแบบนี้ซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วกฎข้อแรกของการทำโซเชียลกฎข้อแรกของการทำคอนเทนต์บนอินเทอร์เน็ตคืออย่าอ่านคอมเมนต์
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วกฎเนี้ยก็เห็นด้วยบางส่วน แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่าคนดูเขาคิดอะไรเอาแค่หนึ่งนาทีเมื่อกี้ถ้าเราอ่ะถ้าเราอ่านคอมเมนต์แล้วเราคิด
อืม อืม
fail กับมันอ่ะก็จะแบบเชี่ยคอนเทนต์เราไม่ดีเหรอวะ
อืม
คอนเทนต์เราอ่านไม่เข้าใจเหรอวะแต่ถ้าเรา
บั่นทอน
ใช่มันจะรู้สึกบั่นทอนใช่ป่ะแต่ถ้าเราเรียนรู้จากมันมองคอมเมนต์เหล่านี้เป็นข้อเรียนรู้ว่าเอ้ยโอเคแสดงว่าอันเนี้ยยืดเยื้อ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันเนี้ยอธิบายไม่เข้าใจ
อืม
คราวหน้าเอาใหม่หรือจริงๆแล้วมีหลายๆอันก็คือก็บอกว่าตัวหนังสืออ่านยากอ่านไม่เข้าใจอธิบายไม่เข้าใจจริงๆมันมันก็คือการเรียนรู้แค่นั้นเอง
อืม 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 แล้วเราก็เดี๋ยวแก้
นะครับ
แล้วมันก็จะผ่านไป
เดี๋ยวคลิปหน้าเอาใหม่แต่ถ้าอันไหนผิดเราก็ขอโทษนะอันไหนอันไหนผิดเราก็ยอมรับนะเราเราอย่าไปแถนะชาวเน็ตเนี่ยอย่าไปสู้
ค่ะ